สวัสดีเราชื่อการ เราเป็นนักเรียนใหม่ เพิ่งย้ายเข้ามาในโรงเรียนนี้ตอนม.5 ส่วนชีวิตในโรงเรียนเรานั้นเหรอ
แพทเทิล
ก็สงบสุขดีแหละ จริงๆนะ
ตอนนี้นะคะ เราพบศพอีกศพหนึ่งนะคะ เป็นน้องอายุ 17 ปี เป็นเพื่อนร่วมชั้นของผู้ที่เพิ่งเสียชีวิตไปนะคะ มีแผลถูกแทงที่บริเวณท้อง
แหมอ่านหนังสืออีกแล้ว เก่งจังเลยนะได้ข่าวว่าได้ที่หนึ่งนี่หืม
มึง เด็กใหม่มันมาแย่งที่หนึ่งมึงมึงยอมเหรอกูว่าเราไปเล่นแม่งเลยมั้ย
เอาแม่งดิ